วันนี้นะครับมีหนุ่มๆสองคน กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้ายแล้วเนาะจบแล้วก็มีใช่ไหม
ครับผม
สนใจอยากจะมาฝึกซ้อมยิงปืนบ้าง <laughs> ก็เลยตามเข้าสนามในวันนี้เผอิญผมก็ เอาปืนลูกโม่นะฮะ.38มานะครับ กระบอกนี้นะครับ สองคนเนี่ยยังไม่เคยยิงปืนแบบลูกโม่เนาะ เคยยิงแต่บีบีกันใช่ไหม
ครับ
<laughs> เอา ปืนลูกโม่ ถ้าการจับส่วนใหญ่เขาจะนิยมจับแบบ ใช้หัวแม่มือนี่กดอันนี้ ครูฝึกถนัดซ้ายนะ
ครับ
จับแบบนี้ นะแล้วก็ ตัวบริเวณเด็ดท้ายๆของ จุดเว้าของโครงปืนด้านหลังนี่จะเอาขึ้นสูงๆหน่อยนะให้มันสูงระดับ ง่ามมือเรานี่แหละนะเพื่อความกระชับเพื่อความแน่นในการกริปหรือว่าจับปืน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ใช้นิ้วโป้งนี่กดหัวนิ้วโป้งบีบรัดโครงปืนเอาไว้นะครับแล้วก็จับ ถ้ายังไม่พร้อมยิงมือก็ไม่ต้องเข้าโกงไกนะมือไม่เข้าโกงไกปืนลูกโม่มันจะยิงได้สองระบบก็คือหนึ่งง้างนก ลั่นไก สองเหนี่ยวไกเลย นะ เหนี่ยวไกขึ้นมามันจะมีจังหวะอยู่ ซึ่งการยิงแบบ เหนี่ยวไกเลยก็คือเขาเรียกว่ายิง double เนี่ยมันจะ ความแม่นยำจะมียากเราต้องฝึกยิงให้ชำนาญ การจับปืนเนี่ยดูให้ดีนะ นิ้วข้างถนัดมือข้างถนัดนิ้วโป้งหนีบไว้แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ เอามากดไว้แบบนี้จับแบบนี้ ไม่ให้มือนิ้วส่วนใดให้มันมาเกี่ยวข้องกับโม่โดยเด็ดขาดไม่ให้เข้ามาจับตรงนี้นะ เพราะว่าโม่มันจะหมุนหมุนหมุน ถ้ามือนิ้วส่วนอื่นนะมาจับแถวนี้จับอะไรยังไงนี่มันอาจจะ กลไกของโม่เนี่ยอาจจะหมุนไม่สะดวกนะ การหมุนไปของมันก็คือการเลื่อน เพื่อให้นกสับมันทำงานในการกระสุนนัดต่อไปในช่องโม่ นะหรือไม่บางทีนะ ถ้าเราเอามือเนี่ย มาจับส่วนนี้มันอาจจะมาเบียดโม่และทำให้โม่ถ้ามันหลวมคลอนอยู่แล้วอาจจะ ไม่ตรงรูมัน เวลาเรายิงตะกัว นะตะกัวอาจจะมาชน ท้ายโม่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ท้ายลำกล้องตรงนี้อาจจะมีเศษตะกั่วกระเด็นออกมาอันตราย นี่คือปืนลูกโม่ เพราะฉะนั้นเวลาจับแบบนี้นะ แล้วก็เล็ง เดี๋ยววิธีเล็งนี่ก็คือใช้ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลัง จัดเรียงศูนย์หน้าศูนย์หลังให้มันตรงกัน นะให้มันเรียง นะเราจะยิงอะไรก็ เขาเรียกว่ายิงแบบนั่งแท่นหรือว่ายิงแบบ เล็งจี้นั่งแท่นนะส่วนเล็งจี้นั่งแท่น ยังไงเดี๋ยวค่อย ฝึก เดี๋ยวค่อยเรียนรู้อีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ถ้ามือขวาจับแบบนี้ มือขวา จับปืนเนี่ยนิ้วชี้ก็อยู่แบบนี้นะ นิ้วชี้อยู่แบบนี้อย่าเพิ่งเข้าโกงไกล นะ แล้วก็มือซ้ายก็ปบเข้าไป แล้วก็นิ้วหัวแม่มือซ้ายก็กดนิ้วหัวแม่มือขวาแบบนี้รัดโครงปืนแน่นๆนะการยิงก็เหนียวไกลแต่ส่วนใหญ่ฝึกยิงใหม่ก็ง้างนกก่อน นะ จับให้แน่น เล็งให้ได้ที่แล้วค่อยเอานิ้วชี้เข้าโก่งไกแล้วก็ หายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆเหนียวลากมา ค่อยๆลากกดมาเรื่อยๆจนกว่าจะลั่นปั้งนะ เอาไหนลองดูดิใครจะเข้าอันดับแรกไหม
นึกว่าเนี่ย
หันไปทางปลอดภัยปืนไม่มีกระสุนยังไม่บรรจุ บีบ ค่อยๆลากไก ง้างนกอีกครั้งหนึ่ง
บ่ถึก
โอ้ลูกข้างใต้
อย่าเพิ่งไปดูผลยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ
ไก่เคียง
หมดยังปลดโม่ปลดโม่เพื่อความปลอดภัย วางไว้ เอาให้เข้าวงใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน
เป่ากูเค้กตั้งแต่
หลงเป้าตัวเอง
จักนัดแล้ววะเล็ง
โอ้คนยิ่งเนี่ย
กริปปืนยังไม่ถูกวิธีนิ้วน่ะ ยังไม่ถูกวิธียิงลูกโม่ละ หมดละ ผลงานก็1 2 3 4 5อยู่ในข่ายอยู่2นัด
เป็นไดเล็ก Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.